สบายดีพี่น้อง มาเด้อมื้อนี้ ทำน้ำยาหนมจีน น้ำยาป่า โดยแม่ครัว หัวป่าคนนี้นี่เอง สวัสดีค่ะนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง กำลังเฮ็ดน้ำยาสิแล้วล่ะ อันนี้ลวกผักกันจองนะคะ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นหยังผักไผ่ใหญ่บ่ค่ะ
เมียนนี่
สวัสดีค่ะพี่น้องท่านได้อาบน้ำอยู่
เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูผัก
ตื่นมาเฮ็ดกับข้าว
ผักสดๆจื๊บ งามงาม แซ่บๆผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อยู่ดีมีแฮงเด้อกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำแน่ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับอยู่ดีมีแฮงสวัสดีครับ อ้าวท่านแล้วอยู่สั่นมันก็ว่าเบิ่งนมจีนนี่แหละพุ่นน่ะอยู่ในถุงบ่ทันได้ออกอยู่ มาทางนี้ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ ร้อนเลยมาเลยเลยมาเลยมาเลย ตั้งนะครับ เตรียมนะครับเฮ็ดกินพี่น้องบ่ได้เฮ็ดขายดอก ผักงามๆสวยๆไปแล้วครับ สวัสดีครับ